2 พฤศจิกาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 26 รอบบ่าย ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบทั้งหญิงทั้งชายทุกคนทุกท่านเลยฮะ พบกันอีกเช่นเคยฮะกันเนาะวันนี้เป็นรอบที่2ฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญเข้ามากระทันหันอ่ะ เหรียญเข้ามากระทันหันก็ไม่เชิงมีเหรียญเด็ดอะไรมากมายท่านผู้ชมฮะแต่ว่า เมื่อเหรียญมาแล้วเนี่ยนะ ก็จำเป็นต้องนำมา เปิด EP ท่านผู้ชมฮะเนาะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเผื่อใครอยากได้เนาะเพราะว่าเมื่อเช้าก็เปิดกันไปรอบหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเหรียญจะไม่พอสำหรับเหรียญเด็ดๆที่ป.ปลาจัดเมื่อเช้าเนาะ แต่พอบ่ายมาเนี่ยมีเหรียญเข้ามาท่านผู้ชมฮะก็มีเหรียญที่ฝากติดๆมาเนาะป.ปลาก็รับไว้เหมือนรับไว้มาขายให้ FC เจ้าของเหรียญประมาณนั้นไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะ EP นี้เปิดได้ไม่ได้ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ป.ปลามีหน้าที่ ที่จะต้องนำเหรียญผลิตมากหาง่ายมาแจกจ่าย FC โอเคเนาะก็ประมาณเนี้ยงงไหมครับป.ปลาพูดไปอะไรไปให้งงกันบ้างไหมเนี่ยFC อาจจะไม่งงฮะแต่ว่าป.ปลางงอ่ะ ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะช่วยกันหน่อยเร็วช่วยกันหน่อยฮะสำหรับเหรียญด้านบนสุดฮะเป็นเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ฮะปีพ.ศ. 2525ท่านผู้ชมฮะประมาณเนี้ยอ่ะประมาณเนี้ย เหรียญละ5 บาทนะท่านผู้ชมนะเหรียญละ5 บาทเนาะ ไม่รับมายังไงท่านผู้ชมเวลา FC ป.ปลาเนี่ยส่งเหรียญเด็ดมาเนี่ยเขาก็จะขอติดมา ขอติดมาถ้าเราไม่ให้เลยแล้วเขาจะไปขาย แต่ป.ปลาก็ ไม่รับเยอะอะรับ FC ถ้าหนึ่งส่งมาครั้งหนึ่งป.ปลาก็รับทีละ10 เหรียญ20 เหรียญช่วยมานะพอหลายคนเข้าก็มากเข้าที่ยิ่งเราไม่มาเปิด EP ก็ยิ่งมากเข้าไปใหญ่ท่านผู้ชมนะก็ป.ปลาก็ไม่อยากดองทุนเนาะป.ปลาก็จำเป็นต้องนำมาเปิดโอเคนะฮะ ใครที่มีเหรียญเด็ดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ FC เนี่ยเขาก็จะมีเหรียญแบบนี้อยู่แล้วท่านผู้ชมสำหรับนักสะสมเนาะอ่ะก็ประมาณนั้นฮะช่วยๆกันหน่อยท่านผู้ชมเนาะด้านบนสุดฮะเหรียญละ5 บาทก็คือ1 บาทหลังวัดปีพ.ศ. 2525ท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีเหรียญเรือหงอยู่ไม่กี่เหรียญฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ4 บาทอ่ะ ต่อมาก็เป็นเหรียญของตราแผ่นดินฮะ1 บาทตราแผ่นดินนี่มีได้มาเยอะหน่อย1 2 3มีอยู่3แถวท่านผู้ชมนะใครอยากได้ฮะเหรียญละ6 บาทอ่ะเหรียญละ6 บาท เป็นเหรียญผ่านใช้ฮะผลิตมากหาง่ายผ่านใช้ล้วนๆ ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะราคาก็ประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนั้นคงจะทิ้งพวกเราไปไม่ได้ท่านผู้ชมก็คงจะอยู่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเนี้ยเนาะก็ประมาณนี้แหละเหรียญผลิตมากหาง่ายสไตล์เหรียญผ่านใช้โอเคนะฮะราคาก็รู้กันอยู่แล้วนะเนาะอ่ะอย่าไปซีเรียสท่านผู้ชมเนาะก็จะช่วยกันไปนะป.ปลาก็ช่วยเจ้าของเหรียญเท่าที่จะช่วยไหวอะไรประมาณนั้นเนาะ ท่านผู้ชมฮะมีใครอยากได้ไหมอ่ะเนี่ยคุดมีขาแว่นสภาพสวยเนี่ยอ่ะดูอย่างนี้มองเห็นไหมฮะน่าจะเห็นอยู่ฮะเห็นขาแว่นไหมอ่ะก็ประมาณเนี้ย อ่ะท่านผู้ชมฮะ ก็มีติดเหลืองบ้างอะไรบ้างก็ประมาณนี้เหรียญผ่านใช้แต่ผ่านใช้น้อยนะขาแว่นพระเกศาทรงผมอะไรประมาณนี้ปาพูดถูกไหมเนี่ยเอาง่ายๆว่าขอใช้ภาษาบ้านๆนะฮะทรงผมของท่านเนี่ยยังหลงเหลืออยู่ท่านผู้ชมเหลือครบเลยเห็นไหม โอเคเนาะเนี่ยดู ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ60 บาทเพราะมันหายากท่านผู้ชมกว่าจะหามาได้กว่า FC จะส่งมาครั้งหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้เหรียญละ60 บาท ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อเข้ามานะโอเคเนาะ EP นี้ปาปาจะไปเร็วท่านผู้ชมนะปาปาขอไปเร็วเลย อ่ะท่านผู้ชมฮะเนี่ยมีคุดได้มา1 2 3 4ที่จริงก็ตกหล่นนานแล้วแหละกว่าจะเก็บมาครบกันนะบางทีเหรียญนี้มาก่อนแต่น้องๆยังไม่ทันได้มาเดี๋ยวปาปาจะประกาศรับซื้อ EP ต่อไปเนี่ยนะ อาจจะเป็นโปรโมชั่นได้ไหมคอยติดตามนะ โปรโมชั่นในราคาจะสูงกว่าปกติธรรมดาด้วยอ่ะตระกูลคุดนะท่านผู้ชมคุด5 บาทรอ9ฮะ อ่ะ ขอ200ฮะนะไม่ต้อง210หรอกปาปาขอ200 EP นี้มีอยู่2ชุดเองนะ มีอยู่2ชุดเอง ประมาณนี้นะฮะตรงนี้มีอยู่2ชุดตระกูลชุด9เหลี่ยมตระกูลชุด9เหลี่ยมเหรียญเรา9ท่านผู้ชมฮะต่อมาก็มาเป็นเหรียญเรา8ฮะ อ่ะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ปาปาก็จะพยายามผลักดันฮะนี่เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะ8 ล้านกว่าเหรียญฮะยอดจำนวนการผลิตนะผ่านมาก็นานพอสมควรแต่ก็ยังหลงเหลือความสวยงามเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ก็มีค่อนข้างจะพอพบเจอกันได้อยู่กับนักสะสมที่เก็บสะสมกันมานานอ่ะใครอยากได้ฮะ เหรียญหนึ่ง200 บาท200 บาท โอเคนะฮะ200 บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งาน โอเคท่านผู้ชมขายของ200 บาทกันไปก่อนเนาะเพราะต้นทุนเข้ามาสูงฮะท่านผู้ชมต้นทุนมาสูงแต่ปาปาก็สั่งน้องแอดมินรับเข้าในราคาที่ต้นทุนต่ำลงไปแล้วแหละแต่นี้ตกค้างโอ้ยท่านผู้ชมมากับ200เหรียญท่านผู้ชมฮะ กับ200เหรียญ ที่ผ่านมานะฮะโอเคเนาะเหรียญละ200 บาทก็ลองเอาไปสะสมดูนะเก็บเป็นที่ระลึกหรือว่าไปฝากเป็นของชำร่วยฝากญาติพี่น้องนะคุณยุคเก่าโบราณเนี่ยเชื่อว่าท่านยังชอบอยู่ท่านผู้ชมฮะเพราะหาพบเจอได้ยากสำหรับ บางคนบางท่าน ตรงนี้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเหรียญละ นี่นะฮะ25 สตางค์นะปาลืมบอกชนิดราคา25 สตางค์นี่ผ่านการใช้งาน ท่านผู้ชมฮะเหรียญนึงก็ประมาณ เอา60 บาทพอฮะนะไม่รู้จะทำยังไงท่านผู้ชมนะไม่รู้จะทำยังไงให้ไปในราคา60 บาทเนาะ ใกล้ต้นทุนเต็มทนแล้วล่ะ <laughs> 8 ล้านเหรียญท่านผู้ชมฮะรู้กันแล้วใช่ไหมว่า ถึงจะผลิตหลายปีที่ผ่านมาแต่ยังหลงเหลืออยู่ให้พบเจอแล้วก็เป็นเหรียญเนื้อดีบุกท่านผู้ชมฮะ8 ล้านเหรียญคราวนี้เราลองมาดูเหรียญที่ผลิตออกมาแค่2 ล้านกว่าเหรียญท่านผู้ชมอันนี้ปาปาทำใจที่จะ ไม่กล้าจะลดราคาลงท่านผู้ชมฮะมันจะไปตัดราคาความเป็นจริงท่านผู้ชมนะตัดราคาความเป็นจริงเนี่ยท่านผู้ชมทำไมป.ปลาถึงยังไม่ลดลงนะที่จริงจะขาย120 100นึงก็ได้ท่านผู้ชมแต่ตัดราคาความเป็นจริงของการตลาดนะป.ปลาขอขายอย่างนี้ไปก่อนถ้าหากว่าป.ปลาขายราคานี้ไม่ได้ไม่มีคนนิยมป.ปลาก็อาจจะระงับการรับซื้อเข้านะประมาณนั้นนะเพราะว่าราคาเหรียญ25 สตางค์เนี่ยที่ไม่ผ่านการใช้ท่านผู้ชมมา2ถึง250 300เลยชนะตามเพจต่างๆเนาะ โอเคนะฮะเข้าใจป.ปลาเนาะอ่ะทีนี้มาดู50 สตางค์ท่านผู้ชมฮะเนี่ย50 สตางค์เนี่ยไฟแสงไฟป.ปลาจะไม่ชัดนักนะท่านผู้ชมฮะ2,700,000 เหรียญ ตามเพจต่างๆไม่ผ่านการใช้งานผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งตก400เลยนะฮะ350 400อันนี้สภาพผิวยังผ่านการใช้งานก็จริงแต่สภาพผิวก็สวยท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมฮะผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญสูงสุดถึง400 บาทเลยบางครั้งนะฮะอันนี้ป.ปลาพูดถึงราคาสูงสุดหากไม่ผ่านการใช้งาน700 ถึง 800 1เลยเหรียญโบราณ2เลยเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างน้อยฮะ2 ล้านกว่าเหรียญถ้านานไปใครไม่เก็บให้นานไปจะรู้สึกว่าถ้าหากวงการนักสะสมนิยมขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านจะรู้สึกว่าเสียใจท่านจะรู้สึกว่าเสียใจนะก็ประมาณนั้นแต่ยังไม่รับไม่เก็บก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ป.ปลาไม่ข้อมูล โอเคนะฮะอ่ะต่อมาเนาะ อ่ะต่อมาก็เป็นเหรียญ20 บาทท่านผู้ชมฮะล่าสุดนี้พากันขายในราคาเหรียญละ30 บาทคละกันไป ท่านผู้ชมฮะตรงนี้ ป.ปลาจัดไว้มีถึง31 32 วาระไม่ซ้ำ เดินทางมาเกือบครึ่งฮะ เดินทางมาเกือบครึ่ง72 วาระถ้าเดินทางมาถึง41 วาระเมื่อไหร่ก็36 วาระเมื่อไหร่ก็ท่านผู้ชมถึงครึ่งแน่นอนนะถึงครึ่งแน่นอนตรงนี้ป.ปลาจัดไว้เกือบถึงครึ่งใครอยากได้ฮะชุดนี้ไม่ซ้ำนะท่านผู้ชมไม่ซ้ำนะ ใครอยากได้ฮะ ไม่ซ้ำวาระเกือบครึ่งทางฮะ EP หน้าป.ปลาจะขอ40 บาท EP นี้ป.ปลาขอเป็น35 บาทท่านผู้ชมฮะเอาเป็นว่าให้นักสะสมที่ต้องการอยากเก็บเป็นชุดแล้วกันนะอยากเก็บเป็นชุดได้ไปครึ่งทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวที่เหลือท่านยังจะหาง่ายนะ ท่านยังหาง่ายนะถ้าขายเป็นวาระ3วาระ4วาระอันนั้นก็ค่อยอีกราคาหนึ่งนะค่อยราคาต่ำลงแต่วันนี้ท่านผู้ชมฮะนะป.ปลาตั้งใจมาโชว์อยู่ชุดเดียวก็คือ31 32วาระไม่ซ้ำนะ แน่นอนท่านผู้ชมฮะถ้าหากว่าเดินทางมาถึงระดับนี้ป.ปลาเนี่ยถ้า30วาระเนี่ยโดนแน่นอนนะ35 บาทถ้าใครยังไม่รับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมสังเกตดูว่าการที่จะเดินทาง มาถึง30วาระไม่ซ้ำเนี่ยค่อนข้างจะยากนะฮะถามว่าจัดกันได้ไหมจัดได้นะท่านเอาไปจัดเองจัดเก็บไว้ที่บ้านจัดได้แต่ท่านต้องซื้อหลายๆครั้งใช่ไหมฮะเพราะบางครั้งหนึ่งท่านไปเจอแบบวาระนี้ปาขายไปวาระนึง พออีกวันนึงมาเจอวาระนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันกว่าท่านจะไปเก็บครบ30กว่าวาระไม่ซ้ำเนี่ยใช้เวลานานมากต้องไปเสาะต้องไปแสวงหาใช่ไหมฮะ เพราะคนเก็บเหรียญที่ระลึกเนี่ยตั้งใจจะให้ครบเซต72วาระเอาง่ายๆเลยต้องการครบเซต72วาระ ท่านผู้ชมฮะอันนี้ปอปาเอามาให้32วาระเกือบครบละถ้าใครรับได้ในราคาเหรียญละ35เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าปอปาขายออก1 2 3 4วาระก็40บาทแล้วใช่ไหมฮะ ครั้งนี้ท่านได้ล้วนๆเนาะ35บาทถ้าเดินทางถึง ครึ่งเต็มเปี้ยเนี่ยเจอ40บาทถ้า50วาระ60วาระขึ้นไป ราคาสูงอย่างแน่นอนท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าบางวาระเนี่ย ตามเพจต่างๆเนี่ยเขาขายเหรียญเดียวก็50-60บาทแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปสอบแสวงหานะฮะวันนี้ยังไม่ถึง50บาทเลยนะท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูก่อนอย่าคิดว่าปาขายออกแล้วได้ขายได้แล้วเนี่ยมาเพิ่มราคาเหรอไม่เชิงนะฮะ นะบางวาระในเพจต่างๆนี่ก็ขายกันอาจจะ25-30บาท เหรียญเดียววาระเดียวนะแต่บางวาระเนี่ยท่านผู้ชมราคาสูงถึง40 60 50อยู่ในโซนอยู่ในเกณฑ์นั้นเลยนะฮะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะว่าปาพูดจริงไหมนะบางเหรียญก็อาจจะ29 30ก็มีแต่50 60 70ก็มีนะแต่วันนี้ท่านไม่ต้องไปมองหาแบบวาระนี้19บาทถูกนะแต่พอมาวาระหลังในเพจต่างๆอันนี้ใช้คำว่าคำนี้นะฮะอาจจะไปโดนราคา59 69กว่าท่านจะไปเจอตามเพจต่างๆเนี่ยท่านก็ต้องไปทำงานทำการของท่านด้วยใช่ไหมจากนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะใครที่คิดว่าอยากจะได้เดินกับครึ่งทางในราคาเหรียญละ35บาท ก็ลองดูเนาะถ้า ยังไงก็ไปพิจารณาดูก่อนก็ได้ฮะแต่ก็เร็วนิดนึงนะเพราะมีกันมาชุดเดียวนะมีกันมาชุดเดียวใครจำได้ว่าปาเคยมาขาย6วาระไม่ซ้ำก็เหรียญละ40บาทแล้วแต่มาวันนี้เรามาดูกันถึง32วาระเดินทางมาถึง แทบจะครึ่งทางของชุดหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคเนาะ นี้ปาก็มาแนะนำสำหรับคนอยากเก็บเป็นชุดนะก็ลองดูนะท่านผู้ชมเนาะก็ไปพิจารณาดูก่อนเอาก็ได้ฮะ EP นี้ปานำเหรียญมาแบ่งปันฮะในวันที่2เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของ EP นี้แล้วเนาะขอบคุณสำหรับใครหลายๆคนหลายๆท่านนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปา ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาขายกับช่องของปาเพื่อให้ปานำมาแบ่งปันให้กับนักสะสมที่ อยู่ต่างๆจังหวัดเอ่ยอะไรเอ่ยนะที่ชอบสะสมเหรียญกระสาบของไทยเราปาสนับสนุนนะฮะสนับสนุน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ